สวัสดีค่ะ ได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทำนายฝัน วันนี้เราจะมาทำนายฝันให้กับเพื่อนๆที่ฝันเห็นสุนัขกันค่ะ จะมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง เชิญไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ที่ฝันเห็นสุนัขนั้นมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ เราลองมาฟังกันเลยนะคะ ท่านใดฝันเห็นสุนัข ทำนายฝันว่าในช่วงนี้คุณจะเจอเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ แต่เรื่องทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หากท่านฝันว่าเลี้ยงสุนัขหรือได้สุนัขมา ทำนายฝันว่าท่านจะได้พบกับเพื่อนหรือคนรักที่ซื่อสัตย์ค่ะ หากท่านฝันถึงสุนัขจิ้งจอก มีความหมายว่า ความเจ้าเล่ห์ถูกใส่ความ การโกหกหลอกลวงจากผู้อื่น ให้ท่านจงระวังนะคะ หากท่านฝันว่าเห็นสุนัขคลอดลูก ทำนายว่าท่านกำลังจะได้ลาภค่ะ หรือภรรยากำลังจะตั้งครรภ์นะคะ หญิงชายใดฝันว่าถูกสุนัขกัด ทำนายว่าจะมีเคราะห์ร้ายหรือได้รับเคราะห์จากศัตรูหรือจากคนใกล้ชิด ถ้าฝันว่าสุนัขเข้ามาเลียแข้งเลียขา ทำนายว่าศัตรูจะเข้ามาเป็นมิตร ที่ร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ ถ้าฝันว่าได้อุ้มลูกสุนัข ขนปุกปุยน่ารัก ทายว่าคนในบ้านต่ำอายุกว่า อาจก่อความเดือดเนื้อร้อนใจให้ได้ในภายหลังนะคะ หากท่านฝันเห็นสุนัขสองตัว ทำนายว่าหากท่านยังเป็นโสด ท่านจะได้พบกับเนื้อคู่ค่ะ หากท่านมีคู่อยู่แล้ว ท่านก็จะมีบุตรชายหญิงค่ะ หากท่านฝันเห็นสุนัขหนึ่งตัว มีคำทำนายว่าท่านต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ กับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยจะปกติ และเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจ ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้น จนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ คุณจะต้องเจอกับเรื่องเครียดๆในช่วงนี้ และแรงกดดันต้องรับภาระหลายอย่างด้วยค่ะ หากท่านฝันเห็นสุนัขสามตัว มีคำทำนายฝันว่า อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัว จนอาจมีเรื่องราวมากระทบกระเทือนจิตใจของคุณได้ค่ะ หากท่านฝันเห็นสุนัขหลายตัวแต่ไม่ได้กัด มีคำทำนายแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ทั้งตำราส่วนที่ดี และบางตำราก็กล่าวว่าไม่ดีค่ะ หากใครฝันเห็นสุนัขหลายตัว แต่ไม่ได้กัดเรา มีคำทำนายว่า อาจมีคนคอยปองร้ายให้ระมัดระวัง จะมีเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากใจ จะได้รับข่าวร้าย ให้เสียเกียรติยศชื่อเสียง ทั้งทั้งที่ไม่เป็นความจริงค่ะ แต่บางตำราก็กล่าวว่าจะได้รับข่าวดี ทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือเดินทาง ก็จะมีคนคอยอนุเคราะห์ไม่เดือดร้อน ความฝันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับบิดามารดานะคะ หากท่านฝันว่าสุนัขกัด ทำนายฝันว่าจะได้รับเคราะห์จากคนใกล้ชิด และในช่วงนี้จะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ค่ะ หากท่านฝันเห็นสุนัขกัดคนอื่น ทำนายฝันว่าคุณอาจจะได้พบกับเนื้อคู่ และจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ หากท่านฝันว่าได้ยินเสียงหมาหอน ทำนายฝันว่าจะได้รับข่าวไม่ดีของญาติมิตร หรือในบ้านจะมีคนเจ็บป่วยค่ะ หากคุณฝันว่าได้ยินเสียงหมาเห่า ทำนายว่าจะมีเพื่อนมาให้คำแนะนำในเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจค่ะ หากท่านฝันว่าถูกหมาเห่าใส่ ทำนายฝันว่าคุณควรระวังในเรื่องของการใช้คำพูด เพราะอาจเกิดการมีปากเสียงกันได้ในช่วงนี้ค่ะ หากคุณฝันเห็นสุนัขกัดกัน ทำนายฝันว่า คุณควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และไม่ประมาท เพราะอาจเกิดเหตุร้ายให้คุณต้องเสียทรัพย์ได้ในช่วงนี้นะคะ หากฝันว่าฆ่าสุนัข ทำนายฝันว่าจะมีเรื่องให้ต้องร้อนใจ จากการที่ของรักหาย หรือเป็นเรื่องของคนในบ้านค่ะ หากฝันว่าสุนัขมาเลียขา ทำนายว่าคนที่เคยมีปัญหากัน อาจจะกลับมาญาติดีด้วยค่ะ หากฝันว่าสุนัขวิ่งไล่ ทำนายฝันว่า อาจเกิดเรื่องลำบากทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนก่อ ควรระมัดระวังการใช้คำพูดในช่วงนี้ หากคุณฝันเห็นสุนัขสีดำ ทำนายฝันว่าคุณควรวางแผนการใช้เงิน เพราะเงินอาจขาดมือได้ในช่วงนี้ หากฝันว่าได้อุ้มลูกสุนัข ทำนายฝันว่าคนในบ้านที่อายุน้อยกว่า จะก่อความเดือดร้อนใจให้ในภายหลัง ฝันเห็นสุนัข เลขนำโชค ฝันเห็นสุนัขหลายตัว ศูนย์สี่ สามสอง สี่สอง สี่สี่ ศูนย์สาม ฝันเห็นสุนัขสองตัว เลขนำโชค หนึ่งแปด สองหนึ่ง สามศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ฝันเห็นสุนัขกัด เลขนำโชค หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งแปด สามเก้า หกเก้า ค่ะ ฝันเห็นสุนัขสีขาว เลขนำโชค สองห้า แปดห้า ฝันเห็นสุนัขจิ้งจอก เลขนำโชค สองเก้า หกสาม ฝันเห็นหมาป่า เลขนำโชค สามหนึ่ง เก้าสี่ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายฝันสำหรับท่านที่ฝันเห็นสุนัข เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าทุกๆท่านจะชื่นชอบนะคะ ถ้าทุกๆท่านชื่นชอบ ก็ขอให้ทุกๆท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนอนหลับฝันดี และมีความสุขกับความฝันนะคะ สวัสดีค่ะ